สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มีรายงานออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ครับได้มีการเล่นข่าวออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีความต้องการที่จะขายอองโตนี่มาร์ซิยาลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็เตรียมที่จะมีการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนมาร์ซิยาลตั้งแต่ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็เป้าหมายรายใหม่หรือว่าศูนย์หน้ารายใหม่เนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าที่มีความฟิตแบบเต็มร้อยนะครับไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีความสม่ำเสมอเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับซึ่งมาร์ซิยาลเหตุผลที่โดนพิจารณาการขายออกจากทีมเนี่ยเนื่องจากว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับแล้วก็โอกาสการลงสนามเนี่ยมันไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นศูนย์หน้าที่ตอบโจทย์หรือเทนฮากเนี่ยรู้สึกแฮปปี้เกี่ยวกับตัวของนักเตะเองก็ตามนะครับนอกจากมาร์เซียลเนี่ยนะครับรายชื่อตัวนักเตะที่เป็นแข้งหลักของแมนยูรายอื่นเนี่ยก็มีข่าวที่จะโดนขายเหมือนกันอย่างเช่นในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับพวกอเล็กเตเลสเป็นต้นนะครับประมาณ สองถึงสาม รายหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับส่วนเป้าหมายที่แมนยูจะซื้อกันเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็มีกระแสข่าว gossip กันออกมาว่าอาจจะเป็นในรายของแฮร์รี่เคนนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะรวมไปถึงรามอสนะครับของทางเบนฟิก้าโมเมดคูดูสของอาแจ็คนะครับก็เป็นหนึ่งในรายชื่อเหมือนกันนะครับนี่คือข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมาส่วนกระแสที่สองครับพอพูดถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยนะฮะก็มีกระแสออกมาจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการรายงานข่าว gossip กันออกมานะครับว่านาโปลีเนี่ยมีการคาดหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเรื่องของรายรับจากการขายหรือว่ามีการตั้งราคาเม็ดเงินค่าตัวโอซิมเฮนเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูหรือเชลซีรวมไปถึงบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปให้ความสนใจเนี่ยก็ต้องมาในราคาเม็ดเงินประมาณนี้นะครับถือว่ายากมากๆราคาเม็ดเงินที่สูงนะครับบวกกับทั้งความยากในเรื่องของการเจรจาที่เราก็ทราบกันดีอยู่ว่านาโปลีเนี่ยปล่อยนักเตะให้กับบิ๊กทีมเนี่ยยากมากๆนะครับก็รอติดตามกันแต่ว่าเรื่องของผลงานโอซิมเฮนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ศูนย์หน้าอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับแล้วก็อาร์เซนอลรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยนะครับซึ่งมีรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับมีการระบุว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีการ ตั้งราคาเม็ดเงินค่าตัวของมูอานี่ไว้อยู่สูงถึงราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรได้เลยนะครับซึ่งศูนย์หน้าวัยยี่สิบสี่ปีรายเนี่ยผลงานก็ซีซั่นนี้ทำได้แบบยอดเยี่ยมนะฮะลงมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมครับ สิบสอง ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์นะครับก็เลยเป็นที่สนใจของหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับเหตุผลที่มีการโก่งได้ในระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของสัญญาของนักเตะเนี่ยมันมียาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็มีการขอโกงราคาค่าตัวกันหน่อยแล้วก็พอมีบิ๊กทีมให้ความสนใจเนี่ยก็เล่นตัวกันหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเดแคนไรท์กันบ้างนะครับเดแคนไรท์เนี่ยล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการรายงานออกมานะครับว่าอาร์เซนอลยังหวังที่จะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาเนี่ยก็มีการเตรียมล้มเลิกแผนการคว้าตัวไคเซโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่จะมีการหันไปหาในรายของเดแคนไรท์เป็นเป้าหมายหลักแทนนะครับซึ่งเดแคนไรท์เนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดอ้างอิงจากนักข่าวดังๆก่อนหน้านั้นก็มีการการันตีว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงจริงๆนะฮะแต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นทีมไหนเพราะว่าตัวเต็งเนี่ยเฉพาะในลีกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งอาร์เซนอลแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลนะครับซิตี้ก็เอาด้วยนะครับอ่ะก็รายงานประมาณนี้ครับจาก Daily Mail ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีรายงานออกมาเป็นข่าว สิบครับจากเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง เก้าสิบ มิลมีการระบุกันออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังให้ความสนใจมิโตมะครับซึ่งเป็นแนวรุกของไบรตันที่ผลงานกำลังโดดเด่นเลยนะฮะกดไปแล้วเจ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันนะครับนะจากการลงสนาม ยี่สิบ นัดทุกรายการนะครับซึ่งในรายของมิโตมะเนี่ยก็เป็นที่สนใจของหลายทีมแหละนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ในยุโรปด้วยนะฮะว่ากันว่ามิโตมะเนี่ยถูกประเมินค่าตัวไว้อยู่ที่ราวๆสามสิบห้าล้านปอนด์ได้นะครับแล้วก็ที่มันเป็นเรื่องยากก็คือไบรตันเนี่ยคือไม่ยอมปล่อยแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีการปล่อยแข้งคนสำคัญไปเยอะแล้วนะครับอย่างเช่นในรายล่าสุดก็คือทอซาให้กับทางอาร์เซนอลในราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นในรายของมิโตมะเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นเรื่องยากนะฮะถ้าจะปล่อยจริงๆรั้งไม่อยู่จริงๆน่าจะเป็นลีกอื่นมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็รอติดตามกันในเรื่องนั้นนะส่วนประเด็นเกี่ยวกับอัสซูฟาตินะครับก็มีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวนะครับมีการรายงานออกมาว่ามีสองสโมสรจากลีกอังกฤษที่กำลังติดตามสถานการณ์ของฟาติอย่างใกล้ชิดครับนั่นก็คือท็อตแนมสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่กำลังให้ความสนใจกันอยู่นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดนับรวมทุกทีมในยุโรปเนี่ยก็ประมาณเจ็ดทีมได้นะที่มีการให้ความสนใจมีอีกหนึ่งทีมในเยอรมันก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ให้ความสนใจด้วยนะฮะสำหรับฟาติเนี่ยเหตุผลสำคัญก็คือเหมือนกับว่า ทางนักเตะเนี่ยยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับทำให้มันก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของทางนักเตะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของโอกาสการที่นักเตะรายนี้จะย้ายออกจากทีมนะฮะแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งในอังกฤษนะก็คือแมนยูด้วยนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงนะฮะก็รอติดตามกันส่วนประเด็นเกี่ยวกับเชลซีครับก็ตอนนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการต่อสัญญาของเมสันเมาส์นะครับซึ่งเดลิเมลบอกว่าเชลซีเนี่ยยังล้มเหลวกับความพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสันเมาส์กองกลางตัวเก่งออกไปอีกนะฮะโดยเมาส์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยในระดับ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับมากกว่าเดิมสามเท่านะถ้าเกิดแบบต้องการที่จะให้เขาเนี่ยตอบรับสัญญาฉบับใหม่นะครับโดยสัญญาเนี่ยอาจจะยืดไปราวๆแบบหกปีด้วยกันนะครับก็ยังเป็นปัญหากันอยู่ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมด้วยนะเรื่องของเมสันเมาส์นะครับส่วนกระแสข่าวก็สิบอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่นะครับก็มีกระแสข่าวว่าสิบจากฟิคาเยสนะครับมีการอ้างว่าเชลซีเนี่ยกำลังมีการแอบพิจารณาเรื่องของการดึงหลุยเอเลเก้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเชลซีครับถ้าเกิดแกรมพอตเตอร์เนี่ยไปไม่รอดครับโดนเด้งออกจากการเป็นผู้จัดการทีมณปัจจุบันของทางเชลซีก็จะมีการทาบทามในรายของหลุยส์เอเลเก้เข้ามาทดแทนนะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะฮะของทางเชลซีก็เชื่อมโยงไปที่ยูเวนตุสด้วยนะครับซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยอยากได้มาติโอโควาซิชไว้มาเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงในการส่งเดนิสซากาเรียย้ายไปร่วมทีมเชลซีแบบถาวรนะครับจริงๆเนี่ยเชลซีมีออปชั่นซื้อขาดซากาเรียอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาโควาซิชเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในออปชั่นก็ได้หรือว่าส่วนหนึ่งในการพูดคุยเดียวก็ได้แต่ยูเวนตุสเนี่ยมีความต้องการแบบนั้นแล้วก็กำลังที่จะมีการต่อรองมีการขอเชลซีแล้วแหละว่าคุณสนใจที่จะทำดีลแบบนี้ไหมนะครับโดยส่งโควาซิชเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะครับแล้วก็ดึงเดนิสซากาเรียเข้าไปแบบถาวรสำหรับเชลซีนะฮะก็เป็นการสลับดีลกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับก็โยงมาที่เชลซีอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของผู้จัดการทีมนั่นแหละอันนี้มันเป็นกระแสเกี่ยวกับแฟนบอลนะฮะแฟนบอลเชลซีเนี่ยได้มีการเรียกร้องให้ทอดโบลี่เจ้าของสโมสรเนี่ยไปทาบทามเป๊ปนะฮะมารับเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเชลซีหลังจากที่มีข่าวว่าทางซิตี้เนี่ยส่อแววว่าจะโดนลงโทษข้อหาการทำผิดกฎทางด้านการเงินนั่นเองนะครับทำให้สโมสรอาจจะแตกก็ได้เป๊ปก็อาจจะมีการแยกทางกับทีมนักเตะบางรายก็อาจจะมีการแยกทางกับทีมซึ่งในจังหวะนั้นแฟนบอลก็อยากให้เชลซีเนี่ยไปดึงเป๊ปเป็นเข้ามาก็เป็นสองกระแสที่น่าสนใจทั้งลุยเลเก้แล้วก็เป๊ปนะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับคนอร์กาเลเกอร์นะครับซึ่งมีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่านิวคาสเซิลเนี่ยเตรียมที่จะกลับมาเจรจาคว้าตัวกาเลเกอร์กองกลางของทางเชลซีอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับหลังจากที่เคยมีความพยายามมาแล้วนะฮะในช่วงมกราคมแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับก็ล้มเหลวกันไปแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยนิวคาสเซิลกลับมา พูดคุยกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับประเด็นของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับก็มีรายงานออกมาเหมือนกันสำหรับเรื่องของลิเวอร์พูลสื่อจากสเปนอย่างอาร์ตครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกลายมาเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่สนใจคว้าตัวมาคุสตูรามนะฮะศูนย์หน้าของบรูเซียบุนเซนกัตบักนะครับเป็นศูนย์หน้าวัย ยี่สิบห้า ปีที่ผลงานกำลังทำได้แบบน่าประทับใจนะฮะก็ซีซั่นนี้กดไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบ นัดนะฮะสัญญาเหลืออีก หก เดือนนะครับทำให้มีโอกาสย้ายฟรีค่อนข้างสูงในช่วงซัมเมอร์แล้วก็มีหลายๆทีมให้ความสนใจนะเวลาเนี้ยตัวเต็งก็เป็นเชลซีแมนยูนะครับแล้วก็มีอาร์เซนอลนิวคาสเซิลนะครับสเปอร์แอตมาดริดนะฮะที่สนใจเซ็นฟรีซึ่งรวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยที่เตรียมเข้ามาร่วมแจกนะครับในรายของโจเอลมาติปนะฮะก็มีรายงานกันออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับการปล่อยตัวโจเอลมาติปในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยจะมีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามนะครับแต่เรื่องภาพรวมอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลอยากมีการเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับแนวรับแล้วนะฮะก็เลยเตรียมพิจารณาการปล่อยตัวกันออกไปนะครับในรายของนาบีเกียต้าครับก็มีข้อมูลจากนักข่าวคนดังอย่างฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กครับมีการระบุว่าตอนนี้มีแนวโน้มที่นาบีเกียต้าจะไม่ต่อสัญญานะครับแล้วก็เตรียมที่จะมีการบอกลาลิเวอร์พูลแบบฟรีๆหลังจากที่เข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับทำให้ก็อาจจะมีการแยกทางกับลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับในรายของชูเอาคาเซโลครับที่ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นแบบยืมตัวนะฮะแล้วก็สองเกมสองแอสซิสต์เนี่ยนะฮะทำให้แฟนบอลเนี่ยเรียกร้องเลยครับว่าเซ็นขาดเลยนะฮะแต่ว่าปัญหาเนี่ยตามรายงานจากสปอร์ตวิวบอกว่าบาเยิร์นคิดหนักนะครับเพราะว่าออปชั่นซื้อขาดของคาเซโลเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ครับทำให้ทางบอร์ดระดับสูงของบาเยิร์นเนี่ยยอมรับเองครับว่าการจ่ายเงินระดับดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะจ่ายได้นะครับมันสูงเกินไปอะไรประมาณนั้นครับนะถึงแม้ว่าแฟนบอลจะเรียกร้องก็ตามนะครับหรือซิตี้ยอมปล่อยแล้วก็ตามแต่ปัญหาการเงินเนี่ยมันก็คิดหนักเหมือนกันขณะเดียวกันครับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเรียวเนลเมสซี่ครับล่าสุดหลุยส์คัมโปสนะครับผู้อำนวยการของ เปแอสเชเนี่ยยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยยังคงเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเรียวเนลเมสซี่แบบต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ปัจจุบันเนี่ยสัญญาของเมสซี่เข้าสู่ช่วงหกเดือนสุดท้ายแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่บวกที่ เปแอสเชกำลังต่อรองพูดคุยแบบต่อเนื่องเกี่ยวกับการต่อสัญญานะครับเรื่องนี้ก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ กันอยู่นะฮะในเรื่องของจูดเบลลิงแฮมกันบ้างปิดท้ายกันครับก็มีรายงานจากมุนโดเดบอติโวนะครับสื่อของสเปนมีการระบุว่าเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะต้องมีการยื่นข้อเสนอที่สูงขึ้นเข้าไหวนะครับเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวกับจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากการย้าย ด้วยค่าตัวมหาศาลของเอนโซ เฟอร์นันเดสไปยังเชลซีเนี่ยมันทำให้ตลาดเนี่ยมีการเพิ่มเพดานการย้ายตัวนักเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยนะครับเพดานเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่สูงสักเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่หลังจากที่ทางเอนโซไปเชลซีเนี่ยในราคาที่สูงมากๆเนี่ยก็เลยทำให้ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะมีการเรียกร้องในระดับเดียวกันกับเอนโซก็ได้นะครับไม่รู้แหละเท่าไหร่แต่ว่าหนึ่งร้อยล้านยูโร up อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรเลยก็ว่าได้นะบางสื่อบอกว่าประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับเรอัลมาดริดแล้วก็ซิตี้รวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ให้ความสนใจซิตี้เนี่ยหนักละน่าจะซื้อใครไม่ได้ช่วงนี้นะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเนี่ยคิดหนักละนะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขาดูตัวอย่างในรายของเอนโซที่เป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งเดียวกันกับทางจูดเนี่ยแหละที่ย้ายไปเชลซีนั่นแหละซึ่งเบนฟิก้าทำได้ดอร์ทมุนด์ก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับนะก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ